เทปนี้ on air วันที่ 27 พฤษภานะคะ ลงรูปใกล้ๆนะจ๊ะ
โอ๊ย โลกนี้มีสองเรามากเลยสองคน ฉันกลัวเวลาเขากลัวจริงนะเนี่ย
ไปค่ะไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาตังจ้า
โดมไว้งามมากจริง โอ๊ย ทำไมถ่ายแต่มันคนเดียวเนี่ย